สวัสดีครับ มาดูปุ๋ยปลา มาดูปุ๋ยปลานะครับ ที่หมักไว้ นี่นะผมตัก ไขมันออกแล้วนะครับ อันนี้ผมจะเอาไปผสมกับ กากกาแฟนะครับ กากกาแฟก็ตากแดดไว้ไว้ก็ผสมกับ ขี้วัวขี้ควายนี่ครับ นี่ครับ ที่ ผมหมักไว้แล้วมันจะเป็น ไขลอยมาข้างบนนี่นะครับ นี่เป็นจุลินทรีย์ล้วนๆเพียวๆนะครับ นี่ครับ ผมจะแยกไว้ต่างหากนะครับ นะ อันนี้ยังไม่เสร็จวิธีการนะครับ ผมจะเอาไปหมักต่อนะครับ เพราะว่าที่เห็นอยู่นี้มันเข้มมากครับทำมาจากปลา ปลาที่ผมสูบสระมานะครับ ก็ในนี้ก็ ผมหมักไว้ ถังหนึ่งแล้ว อันนี้ใช้ปลาประมาณ20โลนะครับ ถังนี้ ใช้ปลาประมาณ20โลแล้วก็เติมน้ำ แล้วก็หมัก แต่ว่า ผมตักเอาไปใช้ในสวนบ้างแล้วนะครับนี่ ตักแบ่งเอาไปพ่นในสวน นะครับ ก็ การใช้นะครับ ถ้าคุณ เอาไปพ่น ถัง20 ลิตรนะครับ ใช้แค่ครึ่งเป๊กพอครึ่งไอ้ ที่คุณเป๊กเหล้าอ่ะ หรือว่าสักสี่ฝา เอ็มร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะ ใช้เยอะเวลากรีดนะยางมันจะไม่ออกเพราะมันจะนกปุ๋ยนะครับ ถ้าคุณแบกสะพายพ่นนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะ เพราะว่า มันเข้มนะครับ ประโยชน์ของปุ๋ยปลานี่ อย่างที่ผมเคยบอก ถ้าคุณ <coughs> เอาไปฉีดแบบนี้สดๆเนี้ยหญ้าตายนะครับ ข้าวตายหญ้าตาย นะครับ มันเข้มข้นมากนะครับ อันนี้ นี่ <coughs> แต่ว่านี่ผม หมักไว้แล้วก็จะตักไอ้ตัวนี้ไป เอาไปรวมกับของเก่านะครับ นี่ครับ เหตุที่ผมตักไปรวมกับของเก่าเพราะว่า ผมตักของเก่ามาต่างหากนี้แล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมจะต้องเติมกากน้ำตาลเพื่อ ให้เกิดจุลินทรีย์นะครับ เพื่อจุลินทรีย์มันกิน นะครับ จะได้มีราขาวขึ้นนะครับ แล้วก็เลยใส่ ปลาลงไปนะครับ เนี่ยแค่นี้พอแล้วก็เติมกากน้ำตาลไป ทิ้งไว้สัก เดือนหนึ่งไม่ถึงเดือนนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งราก็ขึ้นเต็มแล้ว แต่ว่าการใช้งานก็รอให้ จุลินทรีย์มันกินกากน้ำตาลให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว มันต้นยางมันจะขึ้นราเวลาเอาไปใช้นะครับ ส่วนนี้เดี๋ยวผมจะหมักอันใหม่เพิ่มนะครับ ที่เหลือนี้ผมจะ เพิ่มน้ำเพิ่ม EM เพิ่มกากน้ำตาลใหม่นะครับ เพื่อให้มันได้ปริมาณที่เพิ่มขึ้น เพราะว่านี่ ไม่สามารถเอาไปใช้ได้ครับ เหตุที่ต้องเพิ่มน้ำเพิ่มกากน้ำตาลเพื่อให้ จุลินทรีย์มันช่วยย่อยสลายพวกนี้นะครับ นี่ถือว่าเข้มมากนะครับ เดี๋ยวคุณจะเอาไปใช้ทั้งอย่างนี้ก็ได้ แต่ก็แค่ลดปริมาณการใช้นะครับ ไม่ต้องใช้เยอะ ของดีไม่ต้องใช้เยอะนะครับ กรณีที่ ใช้เครื่องพ่นใหญ่นะครับพ่นแรงดัน ครับถัง200 ลิตร ใส่เหยือกหนึ่งนี่ก็หนักหนาแล้วนะครับ หนักสุดแล้ว กลัวมันจะน็อกนะครับ ใส่สักขนาดนี้ ก็เหลือเฟือแล้ว ก็คือ1:500นะครับ โดย ตามหลักวิชาการเขานะครับแต่นี้ผมแค่อ้างของเขามานะครับ ก็คือ1:500นะครับ เพราะนี่มันเข้มมาก อันนี้มัน ถ้าเป็นถัง200 ลิตรคุณก็ ใส่สักเหยือกหนึ่งนี่ก็เต็มกลืนแล้วครับ เราไม่ต้องใช้เยอะ เพราะฉะนั้น ที่สวนผมใช้อย่างนี้ทั้งปีนะครับ แล้วก็ ยางไหลดีมาก แล้วก็ใบยางนี่ ครึ้มเลยนะครับ ตอนนี้ จากปีก่อนๆไหลไม่ได้เรื่องนะครับโดนยาเร่งยาป้ายอะไรเยอะแยะไปหมด ตอนนี้ ทำวิธีนี้เป็นที่น่าพอใจ นะครับ เมื่อวานก่อนไป2 วันก่อนไปซื้อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใช้แล้วเพราะว่าผมหมักไม่ทันมันเป็นไม่ทัน ไปถามเขาครับเขาขายให้ผมลิตรละ100ข้างทางครับเลยโอ้โห โหดร้ายเกินนะครับ ไอ้ที่ผมหมักนี้เป็นเดือนนี่ บางคนผมแจกฟรีด้วยซ้ำไปนะครับ นี่ครับ กลิ่นมันจะเหมือนปลาร้าเลยนะครับ ถ้ามันเค็มเนี่ยใช่เลยนะครับ หมักเองนะครับ พี่น้องชาวสวนยางหมักเองใช้เองเถอะครับ ไม่แพง ประหยัดแล้วก็มีประสิทธิภาพ ดีต่อต้นยางของท่านนะครับ อันนี้ผมเอามาแบ่งปันเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้วันหลังกันครับ สวัสดีครับ